สวัสดีครับกับผมนายบุญนำจอมเพ็งจันทร์นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงสำหรับวันนี้กับผมเองก็มีนิทานมาให้พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆได้รับชมกันทั้งหมด3เรื่องเรื่องที่1นกกระสากับหมาจิ้งจอกเรื่องที่2กบแสนดีกับแมงป่องเจ้าเล่ห์และเรื่องที่3เต่ากับเป็ดป่านิทานทั้ง3เรื่องจะน่าติดตามและให้ข้อคิดอะไรบ้างนั้นเรามาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาเสนอตอน นกกระสากับหมาจิ้งจอก
<laughs> เออ <laughs> หัวเราะอะไรกันก็ไม่รู้เนอะ <laughs> อ่ะ
นี่เธอจำงานวันเกิดของแพะขาวได้ไหมสนุกมากเลยเธอว่าไหม
อ่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่เต่าจำได้มันหนุกหนานมากเลยนะแพะขาวนะชอบของขวัญของเธอมากเลยนะกล่องก็ใหญ่โบกับกระดาษห่อของขวัญก็จั่วด้วยและของในกล่องก็ยังมีข้าวของอื่นๆอีกมากเลย
แหม ใครๆก็ชอบของขวัญของฉันทั้งนั้นแหละจ้า
เออ <laughs>
ว้าว ของขวัญเหรอ ของขวัญใหญ่ๆโตๆในนั้นต้องมีของมีค่าแน่เลย เอ๊ะ แล้วทำไงนะ เราถึงจะได้บ้างอ่ะโอ้นึกออกแล้ว เราก็จัดงานวันเกิดของเราบ้างดียาฮูแต่ว่ามีงานวันเกิดก็ต้องมีแขก งั้นก็ต้องมีอาหารด้วยละสิ เอ๊ะ แล้วทำไมเราจะต้องเลี้ยงแขกให้สิ้นเปลืองด้วยล่ะ นึกออกแล้วเราก็เชิญแค่นกกระสาตัวเดียวสิ เราจะเชิญแขกที่ให้ของขวัญราคาถูกๆทำไมกันเล่า
โยโฮ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดจ้าคุณจิ้งจอก
โอ้เชิญเลยคุณนกกระสา
เอ๊ะตายจริงทำไมงานวันเกิดของเธอถึงได้เงียบเหงาอย่างนี้ล่ะจ้าคุณจิ้งจอกไม่เห็นจะครึกครื้นประดับประดาเหมือนมีใครมาร่วมงานเลยนะจ๊ะ
อ๋อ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 เหรอเออเออจริงด้วยสิเออฉันนี่แย่จริงๆเลยดูสิมัวแต่วุ่นเรื่องอาหารเนี่ยแหละเลยลืมชวนใครๆซะสนิทเลยนะ เออแต่ก็ช่างเถอะแค่เธอมาฉันก็ดีใจแล้วนะแม่นกกระสาเพราะเธอเป็นแขกที่ให้ของขวัญเอ้ยเป็นแขกที่สำคัญกว่าใครๆเลยล่ะ
จ้า อ๋อจ้า
เออเกือบลืมไปเลยของขวัญอะของขวัญใช่ของขวัญฉันเอาไปเก็บก่อนดีกว่านะจะได้ไม่เกะกะไง
อ๋อจ้า
ตอนนี้ก็ได้เวลาเลี้ยงฉลองกันแล้วนะแม่นกกระสาเนี่ยซุปแสนอร่อยซึ่งฉันทำเป็นพิเศษเชียวนะ
อ๋อ
ลงมือทานกันดีกว่านะ
จ้า หิวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ
โอ้ยทำไมไม่กินเหล้าคงจะอิ่มแล้วล่ะสิท่างั้นฉันจะกินเองกันแล้วกันนะ
อ๋อ อ้าว อ้าวกินหมดเลยฮึฮึ
ย่อยย่อยย่อย
โอ้ย งานเธอสนุกสนุกนะจ๊ะคุณจิ้งจอกแต่ว่าฉันต้องลากลับก่อนนะจ๊ะ พอดีพรุ่งนี้ฉันกำลังจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านพอดีจ้า จึงอยากจะขอเชิญเธอไปงานเลี้ยงด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอให้เกียรติเชิญฉันมาในงานวันนี้นะจ๊ะอุ้ยตายแล้วไม่ต้องเอาของขวัญไปแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเป็นงานเลี้ยงแบบสนุกสนานเท่านั้นหวังว่าคงจะไม่ปฏิเสธนะจ๊ะ
โอ้ยดี ดีจ้าดี โอ้เหรอ โอ้โอยเชิญไปงานเลี้ยงโดยไม่ต้องเอาของขวัญไปเหรอแหมบังเอิญว่าฉันว่างพอดีเลยรับรองไปแน่จ้า
อือหือ จ้าบ๊ายบาย
เรื่องกินฟรีใครจะปฏิเสธแล้วคอยดูนะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะฉันจะไม่กินอะไรอีกเลยเพื่อเก็บท้องไว้กินงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้ให้เต็มที่ไปเลย
จ้า
ฮัลโหลสวัสดีครับอ๋อคือว่าผมมาตามคำเชิญแล้วครับ
อ๋อเอาละจ้าตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะจ๊ะแล้วก็ลงมือทานซุปที่ฉันปรุงด้วยสูตรพิเศษกันได้เลยซึ่งในซุปนั้นมีทั้งปลากบหมักซอสรับรองว่าอร่อยมาก
อ่าฮะอ่าฮะดี แหมฟังแล้วน้ำลายใหญ่ลืมอุ้ยชักอยากจะกินแล้วสิไหนล่ะซุปพิเศษที่เธอว่าฮะ
อ้าวอยากทานก็ทานเลยสิคะคุณจิ้งจอกวางอยู่ตรงหน้าแล้วไง
ฮะ เนี่ยนะอาหารอร่อยของเธออยู่ในเหยือกคอสูงๆเนี่ยนะแล้วเราไม่ใส่จานเหรอจ๊ะ
โอ้ไม่ได้จะไม่ได้คืออาหารพิเศษที่ฉันทำเนี่ยนะต้องใส่เหยือกอย่างนี้ถึงจะอร่อยถ้าขืนใส่จานแล้วก็จะจืดชืดไม่เป็นท่าเสียรสไปเลยจ้าเอาแล้วนะลงมือทานกันได้เลยค่ะคุณจิ้งจอก
ลองมั่ง นี่
อ้าวเป็นยังไงบ้าง
พยายามเต็มที่แล้ว
กินสิจ้าคุณจิ้งจอก
เจ็บจมูก
อ้าวแล้วทำไมไม่ทานล่ะจ้าอร่อยมากเลยนะ
คือ
ดูสิเพื่อนๆฉันทานกันอย่างอร่อยอร่อย
แขน กินไม่ได้ แขนมาก
โถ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 ตายจริงจะรีบกลับแล้วเหรอจ้าคุณจิ้งจอกเสียดายจังเลยแต่ก็เอาเถอะจ้าจะกลับก็กลับอาหารในเหยือกเธอเดี๋ยวให้เพื่อนๆฉันทานกันแล้วกันนะจ๊ะ
มีมาตอกย้ำอีก
บ๊ายบายหวังว่าอาหารคงอร่อยถูกปากนะจ๊ะคุณจิ้งจอกบ๊ายบาย
โอ้ยจะบ้าแล้วตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กินอะไรเลยอาหารงานเลี้ยงบ้านยายนกกระสาก็กินไม่ได้โอ้ยหิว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 มากเลย โอ้ยต้องคุยขยะไง มีแค่กระดูกชิ้นเล็กนิดเดียวเองเหรอเนี่ยโถ่เอ้ยบ้าที่สุดเลยแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกินนะ ยับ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 ย่อยเหมือนกันไหมยับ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 
จบไปอีกตอนแล้วนะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเราใช้เล่ห์กลกับคนอื่นได้คนอื่นก็จะใช้เล่ห์กลกับเราได้เช่นกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กบแสนดีกับแมงป่องเจ้าเล่ห์ ณ หนองน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำน้อยใหญ่ ที่อาศัยอยู่ร่วมกันมากมาย ข้างสองฝั่งของหนองน้ำแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มีกบสาวตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหนองน้ำพร้อมเพื่อนกบอีกมากมายหลายตัวอาศัยอยู่ร่วมกัน และบนฝั่งแห้งแล้งมีแมงป่องตัวหนึ่งซึ่งผอมโซเพราะขาดอาหารมาหลายวัน มันจึงนอนคิดว่าถ้ามันอยู่ต่อไปมันคงต้องอดตายอยู่อย่างแน่นอน มันนึกขึ้นได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งของหนองน้ำยังอุดมสมบูรณ์นี่นา มันจึงเดินมาที่หนองน้ำเพื่อสำรวจว่ามันจะข้ามฝั่งได้อย่างไร มันพยายามจะข้ามฝั่ง แต่ก็ไม่กล้า เพราะมันว่ายน้ำไม่เป็น เมื่อรู้ว่าไม่มีทางข้ามฝั่งไปได้ มันจึงเดินกลับด้วยความสิ้นหวัง ซึ่งแตกต่างกับฝูงกบที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งนั้น ต่างพากันกระโดดไปมาอย่างง่ายดาย วันหนึ่งเจ้าแมงป่องมองเห็นเหล่าบรรดากบพากันกระโดดไปมาอย่างสนุกสนาน มันจึงนึกขึ้นได้ว่ามีวิธีที่จะทำให้มันสามารถข้ามฝั่งไปได้อย่างไร รุ่งเช้าที่แสนสดใส เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ของเจ้าแมงป่องที่ใกล้จะเป็นจริง เจ้าแมงป่องมาขอร้องกับกบให้ช่วยพาเขาข้ามไปอีกฝั่งของหนองน้ำ เจ้ากบยิ่งหวั่นใจว่าจะช่วยสัตว์ที่มีพิษอย่างเจ้าแมงป่องดีหรือเปล่า แมงป่องอ้อนวอนกบต่างๆนานาเพื่อให้เห็นใจและช่วยพาข้ามฝั่ง เจ้ากบคิดว่าถ้าเขาช่วยแมงป่องข้ามฝั่ง แมงป่องก็คงไม่ทำอะไรเขาและขอบคุณเขาอย่างแน่นอน แมงป่องสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรเจ้ากบและขอบคุณเป็นการใหญ่ แมงป่องดีใจมากที่จะได้ข้ามฝั่ง จึงรีบปีนขึ้นหลังกบอย่างรวดเร็ว กบจึงพาแมงป่องกระโดดขึ้นไปข้ามฝั่ง แต่อยู่ๆฟ้าก็มืดครึ้ม ฝนก็ตั้งเค้าฟ้าร้องเสียงดังกังวาน เจ้าแมงป่องตกใจจึงเผลอต่อยเจ้ากบ โดยสัญชาตญาณของสัตว์มีพิษ แมงป่องดีใจที่ได้ข้ามฝั่ง โดยที่เจ้ากบก็ตายเพราะพิษของแมงป่องที่มันช่วยเหลือ เจ้าแมงป่องเดินจากไปโดยไม่รู้สึกผิดสักนิดที่ทำให้กบตาย
นี่แน่ <laughs> สวัสดีครับน้องๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนเต่ากับเป็ดป่า
ณบึงเล็กๆกลางป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีเหล่าบรรดานกเป็ดน้ำอาศัยอยู่ร่วมกันกับสัตว์นานาชนิด
สวบจะเอ๋ อ่าโอ้
เจ้าเต่าน้อยมองดูนกเป็ดน้ำอย่างชื่นชม
อื โหชอบจังเลยอะ อยากบินบ้างอ่ะอุ้ยถ้าเราบินได้จริงๆอะแบบนั้นน่ะคงจะดีมากแน่ๆเลยคิดแล้วเขินจังเลยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเต่าน้อยจินตนาการไป
เออ
คิดว่าตัวเองมีปีกก็จะต้องบินได้เหมือนกัน
เฮ้ย ฮ่าบรรดานกเป็ดน้ำในบึงเนี่ยนะจะต้องทึ่งในความสามารถของเราแน่ๆเลย แล้วเราก็จะบินไปไกลๆไปไหนก็ได้ด้วยนี่ไงอย่างเท่เลยดูเด้ อะโจโจสุดยอดเลย
ยอดไปเลยยอดไปเลยเก่งมากวิววิววิวเท่ที่สุดเท่ที่สุด
ยอดเก่งมากเก่งมากปิ้วเท่ที่สุดเลยเท่ที่สุดเลย เท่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 
เออ <laughs> คิดออกแล้วปิ้งปอง ยืนสง่าอยู่ท่ามกลางขุนเขาแมกไม้ <laughs> นี่เก็บขนนกเป็ดน้ำมาเป็นปีกเราซะเลยแค่นี้ง่ายนิดเดียว <laughs> เอาละนะ พร้อมบิน1 2 3อึ๊บเต่าบิน เหินฟ้า อะ
อะไรนั่นน่ะเจ้านั่นน่ะคิดอะไรอยู่อ่ะ
อ่า ไอ้
เดี๋ยวก็รู้หรอก
บินดิบินดิอ้อ
นั่นไงหล่นตุ๊บไปเลย <laughs> คิดได้ยังไงอะขำกลิ้งเลย
แล้วเจ้าเต่าน้อยก็ไม่สามารถบินได้ตามที่ตั้งใจไว้
ไอ้ตุ๋ยดูดิหล่นโป๊ะล่วงพลอย
น่ะ
สดชื่นจังเลยนะนี่บ้าหรือเปล่าวะ
เต่าที่ไหนบินได้ไม่รู้เรื่องเลย
นี่น่าสงสารเจ้าเต่านะเธอที่ไม่มีปีกแล้วอยากบินน่ะ
ไม่เห็นจะน่าสงสารตรงไหนเลยเจ้าพวกไม่รู้จักตัวเอง
น่านะลองไปพูดกับเขาดูหน่อยเผื่อมีอะไรจะได้ช่วยเขาได้บ้างอะสิ
ได้นะได้แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเธอรับผิดชอบเองนะ
จ้าจ้าฉันรับผิดชอบเองนะจ๊ะ
เต่ารันทด
นี่เจ้าเต่า ที่เธอทำแบบเนี้ยเธออยากบินได้ใช่ไหม
โอ้ยจ้าจ้าอยากบินจ้าอยากจะเห็นอะไรไกลๆสูงๆบ้างอะนะจ้า
ถ้าอย่างนั้นนะพวกเราจะช่วยให้เธอบินได้นะ
อุ้ยเย้ยจริงเหรอจ้าเนี่ย ในที่สุดก็สมหวังแล้วเย้เย้เย้ ฝันจะได้เป็นจริงสักทีนะเรา
อันนี้คาบกิ่งไม้เอาไว้นะ
ใช่ใช่คาบกิ่งไม้เอาไว้นะ
เอานะ
พร้อมแล้วนะอ้าวไป
ไปเลย
ไปเลย
สัตว์ต่างๆกำลังนั่งเล่นกันอยู่ริมบึงมีเต่าตัวหนึ่งสังเกตเห็นความผิดปกติบนท้องฟ้า
นั่นน่ะบนท้องฟ้าน่ะ
เต่าบินได้อะยอดเลย
ใช่ยอดไปเลย
บินได้เร็วมาก
บินเร็วจังเลย
บินไปเลยบินไปเลยเร็วเร็วบินไปเลย
เย่
บินไปเลย
เต่าบินได้
บินเลยดีมากยอดยอด
ยอดไปเลย
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะแล้วว่าเป็นบุญตาของเต่าแล้วนะเนี่ยเอ้ย อ่ะโอ้
นั่นอะไรนะเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยโอ้ยเต่าบินได้
ยอดจริงๆเลยนะเจ้านกเป็ดน้ำพวกเธอที่ใจดีจริงๆที่สงเคราะห์ให้เจ้าเต่าเขาบินได้ช่วยเราบ้างดิ
โอ้เจ๋งจริงๆเลยนกเป็ดน้ำพวกนั้นน่ะเจ๋งมากเลยพาพวกเราขึ้นไปชมข้างบนบ้าน
เก่งมากเลยนะ
เก่งมาก
เก่งมากสุดยอดเลย
เก่งจริงๆเลยเก่งจริง
ๆพวกนายเนี่ยเก่งมากเลยนะ แล้วก็ใจดีมากด้วยที่เอาเจ้าเต่าขึ้นไปบินน่ะยอดสุดยอดไปเลย
เมื่อเจ้าเต่าได้ยินคำพูดเยินยอเหล่านั้นก็รู้สึกไม่พอใจจนกระทั่ง
ไหน หน่อยแน่ชมแต่นกอ่ะแล้วฉันล่ะ ฉันก็บินได้ ได้อ่ะว้ายแย่แล้วว้าย
โอ้ย
โอ้
ตกไปแล้วอ่ะ
โอ้ อะ โอ้ยไม่ได้เลยแล้วโอ้ โอ้ เออ โอ้ยเนี่ยเอาฉันลงไปทีเด้จะเป็ดป่าช่วยด้วย
น้องๆครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสำเร็จของคนโง่อยู่ได้ไม่นานคิดอย่างฉลาดนะครับจำไว้นะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างครับสำหรับนิทานที่ผมนำมาให้ชมทั้ง3เรื่องสนุกกันบ้างหรือเปล่าและได้ข้อคิดอะไรอย่าลืมนำข้อคิดที่ได้จากนิทานไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ครับ